ช้างไทยสองเชือกที่ตกระกำลำบากอยู่ที่ต่างประเทศนะครับ
อืม ครับ
พลายประตูผาเนี่ย
ครับ
อยู่ที่เมืองไทยเรียกพลายประตูผา
อือฮึ
ครับ
อยู่ที่ศรีลังกาเนี่ยชื่อไทยราชา ชื่อก็บ่งบอกถึงความเป็นไทย
แต่ชื่อเพราะ
ครับ
เป็นราชา
นะชื่อดีนะ
ความเป็นยิ่งใหญ่
ของไทย
อา
ของไทย
ถูกไหมครับ
ครับ
ครับ
แล้วเขาไปอยู่ตั้งแต่ปี 2523
ฮะ
อายุเยอะมาก
หนึ่งวินาทีของเขามันมีค่ามากนะครับ เพราะมันคือช้างที่อายุมากหนึ่งเชือกนะครับ
อืม
ครับ
แล้วต้องไปใช้ชีวิตอย่างยากลำบากในต่างแดนนะครับ
ครับ
อืม
เวลายิ่งช้าไปคุณภาพชีวิตเขาก็ยิ่งต่ำลงต่ำลงต่ำลงเรื่อยๆถูกไหมโอกาสที่เขาจะได้กลับบ้านเนี่ยไม่รู้เมื่อไหร่นะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรที่ทำเร็วได้ต้องทำเร็ว
อืม ครับ
ครับ
นะครับ หลายเรื่องที่เคยทำแล้วเนี่ยอย่าไปทำซ้ำอีก ให้รีบขยับหาวิธีการถัดไปเลย
อือฮึ
คือตอนนี้ทุกอย่างมันชัดเจนอยู่แล้วว่า
ครับ
สภาพความเป็นอยู่เป็นอย่างไร นะครับ การทำงานในแต่ละวันเป็นอย่างไร
ครับ
ซึ่งผมไม่ต้องตอบเองนะครับพ่อแม่พี่น้องไถโซเชียลไปติดแฮชแท็กทวงคืนช้างไทยเนี่ยภาพวิดีโอคลิปทุกอย่างมีเยอะแยะเต็มไปหมด
ครับ Social Media นะ
เต็มฟีดไปหมดแล้ว
อืม
ใช่เป็นคำตอบที่ชัดเจนอยู่แล้วนะครับท่านรัฐมนตรีจะข้ามกระบวนการที่ไปแล้วก็ได้
ฮะ
ครับ
ครับ
ควรจะข้ามซะด้วยซ้ำนะครับ แล้วก็เริ่มตั้งต้นในการเจรจาเลยว่า เอาหลักของเรื่องการดูแลสวัสดิภาพสัตว์ในระดับสากล
ครับ
วางไว้เป็นหลักให้กับรัฐบาลไทยในการพิงในการเจรจา เอาภาพเอาคลิปต่างๆ ของชีวิตปัจจุบัน
ครับ
ของช้างทั้งสองเชือกมาวางไว้ในการเจรจา
อืม
ครับ
นะครับ เหมือนที่ผมได้บอกไปว่ามันคือการเชื่อมความสัมพันธ์ของคนทั้งสองประเทศ
ครับ
ถูกไหมครับ
ฮะ
นี่คือหลักใหญ่สำคัญนะครับ คนทั้งสองประเทศเราจะมาทะเลาะกัน กับ เรื่องที่เอาช้างเรื่องอะไรต่างๆ
ปัญหาช้างใช่ไหม ครับ
อืม
มาทรมานแบบนี้ผมว่าคนศรีลังกาเอง
ครับ
หลายส่วนนะเขาก็ไม่มีความสุขหรอกกับการที่เอา
ครับ
ช้างซึ่งเป็นสัตว์สัญลักษณ์ของประเทศไทยมาอยู่ในประเทศตัวเอง
ครับ
แต่ว่าดูแลช้างไทยได้ไม่ดีพอนะครับ
ตรงนี้มี